คนขี้ตั๋ว เสียแห้งเป็นแฟนคลับ กูมาปกมันไปไม่แล้วแฟนคลับเนี่ย
ว่าไผ
สิว่าไผอะไผมันแน่ๆไม่ใช่
เป็นคนอีสานน่ะ มันก็ต้องเชื่อคนอีสานนำกัน เอื้อยเป็นคนอุบล เอื้อยบ่เคยตั๋วไผอยู่แล้ว เก็บ เก็บ แล้วโตไปใส่ต่ออีกแปดมื้อ
แปดมือพี่ตายเคยใส่บ่
ใส่อิหยัง
ใส่ได้ไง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 
หยิบขึ้นมา มันคืออิหยัง
ออร่าทัย
แล้วเนี่ย
พี่ตาย
ชื่อจริง
ออร่าทัย
แล้วโตคิดว่าเอื้อยเนี่ยสิเฮ็ดให้โตเอื้อยเองเสียชื่อเสียงบ่ เอื้อยต้องเฮ็ดจั่งใดโตจั่งสิเชื่อ เอื้อยต้องไปถ่ายโฆษณาบ่ แล้วใส่ ซี จี เข้าไปแม่นบ่
ซีจีมันคือหยัง
ซี จี ก็คือบักหน่วยบักแกนบักกลมๆที่มันแล่นไปแล่นมาน่ะ โตเคยเบิ่งโฆษณาบ่เนี่ย เอื้อยบอกให้ก็ได้กวาง นั่นมันคือสารสกัดจากเกสรดอกบัวหลวง ดอกบัวบ้านเฮาน่ะแหม โตจำได้บ่ ตอนโตเป็นเด็กน้อยอะ โตลงทุ่งไปเก็บมันขึ้นมาให้แม่ไหว้พระทุกวันศีล ดอกบัวกลีบอ่อนๆบางๆ ที่มีสารแอนตี้ออกซิเดนต์ที่บำรุงให้ผิวเปล่งปลั่งมีออร่า ดอกบัวที่โตบ่เคยแนมเห็นค่ามันคือโตตอนนี้ไง จำไว้เด้อกวาง เอื้อยบ่ได้เฮ็ดสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อให้ผู้ชายมามักโต แต่เอื้อยเฮ็ดสิ่งนี้มาเพื่อโตโตเองไงกวาง